วันนี้ก็จะมานำเสนอเกี่ยวกับ การใช้ GeoGebra ผ่าน เว็บนะครับ อันดับแรกนะครับในการใช้เราก็ต้อง เป็นสมาชิกของ GeoGebra ก่อนนะครับ โดยการเป็นสมาชิกก็คือเราต้อง ไปสมัครนะครับ คลิกตรง เมนู Sign in ตรงนี้นะครับ ทีนี้เขาก็จะให้นะครับล็อกอินผ่าน Google Account นะครับ Facebook หรือว่าอื่นๆนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ เรามาดูกันนะครับ นะครับ ผ่าน Office 365 Microsoft นะครับ Facebook หรือ Twitter นะครับ หรือว่า จะสมัครนะครับผ่าน ตัว เว็บของ GeoGebra ก็ได้นะครับ ในส่วนตัวก็ จะใช้เป็น Facebook นะครับ ลองดูนะครับ โอเค ผมก็ได้เข้ามาเรียบร้อยแล้ว นะครับ ทีนี้นะครับ ข้อดี ในการเป็นสมาชิกนะครับ เราก็จะมีไซต์ของเราส่วนตัว ที่เก็บไว้ทำงาน นะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นสื่อนะครับต่างๆที่สร้างไว้เก็บไว้ใช้งานจริง นะครับ วันนี้ก็มาแนะนำในการ สมัครสมาชิกก่อนนะครับ เพื่อที่จะให้ทุกท่านนะครับ ได้เก็บสื่อสะสมสื่อ ไปสอนได้ ต่อไป ขอบคุณครับ